วัณโรคระยะแฝงและวัณโรคระยะลุกลามเป็นอย่างไร คลิปวันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ ก็วันนี้นี่ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัณโรคระยะแฝงตัวกับวัณโรคระยะลุกลามนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร เพราะมีผู้ป่วยบางคนก็สงสัยว่าเอ้ยมันคืออะไรนะมันต่างกันยังไง อะไรคือแฝงตัว มันไปแฝงตัวอยู่ตรงไหนของร่างกายเหรอ มันไปอยู่ตามซอกตามหลืบในปอดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ เริ่มต้นเนี่ย สมมตินี่คือปอดของคนเรานะ มีปอดซ้ายปอดขวาใช่ไหมครับ แล้วก็มีหลอดลมใหญ่นะ หลอดลมก็ แยกเป็นหลอดลมไปข้างซ้าย หลอดลมใหญ่ไปข้างขวานะครับ คราวนี้สมมติเรามีเชื้อวัณโรคเนาะ เชื้อวัณโรคนะครับ มันก็เข้าสู่ปอดเรานะ พอมันเข้าสู่ปอดเราเนี่ย มันก็ลงไปที่ถุงลมข้างล่างเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือในปอดของเราก็จะมีทหารเฝ้ายามอยู่นะครับ ก็คือ เม็ดเลือดขาวของเรานะครับไอ้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ย มันก็จะจับเชื้อวัณโรคกินนะครับ โดยปกติมันจะจับเชื้อวัณโรคกิน ก็จะมีส่วนหนึ่งที่จับกินแล้วหายหมด อันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ไม่เกิดโรค ไม่เป็นอะไรเกิดขึ้น แต่มีบางส่วนเนี่ยที่เม็ดเลือดขาวกินแล้วบางครั้งเนี่ยมันกินไม่ได้ หรือมันร่างกายเราอ่อนแอเนาะ เม็ดเลือดขาวทำงานไม่ดี วัณโรคเนี่ยมันไม่ตายนะ มันไม่ตาย มันอยู่ในเม็ดเลือดขาวของเรา คราวนี้พอมันอยู่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง มันก็ไปติดเชื้อเนาะ ที่เห็นเป็นม่วงๆเนี่ยก็คือมันทำให้เกิดปอดอักเสบนะ ปอดอักเสบเกิดขึ้น แล้วก็ส่วนหนึ่งคือมันก็ไปอยู่ตรงต่อมน้ำเหลืองในขั้วปอดของเราทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นพวกที่เชื้อไม่ตายนะ เชื้อไม่ตายแล้วก็มันจะเกิดปอดอักเสบ เราพบแบบนี้เนี่ยที่ในได้ในคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ คราวนี้ พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีการกระตุ้นภูมิเนี่ยในต่อมน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็มีการกระตุ้น เม็ดเลือดขาวพวกชนิด T ชนิด B นะครับ ในช่วง 2-8 สัปดาห์นี้นะครับ พวกนี้มันก็จะมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวของเรานะให้มาต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกายของเรานะครับ ซึ่งไอลักษณะของรอยโรคที่เกิดขึ้น ในปอดในต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราไปดูทางชิ้นเนื้อบางทีเรามีชื่อเรียกว่ากรานูโลมานะครับ คราวนี้คนแข็งแรงนะครับ แต่เชื้อไม่ตายเนาะเป็นยังไง คนแข็งแรงแต่เชื้อไม่ตายเป็นอย่างไร มันก็จะเกิดการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝง ก็คือว่าเชื้อวัณโรคเนี่ยมันก็จะอยู่เงียบๆนะครับไม่ ได้ทำอะไรต่อร่างกายเราเลยอยู่เงียบๆอาจจะอยู่อาศัยอยู่ในต่อมน้ำเหลืองของเรานะ อยู่แบบเงียบๆ ตรงนี้ถึงแม้เราจะได้รับเชื้อไปแล้ว แต่ว่าเราจะไม่มีอาการอะไรของโรคเลย เราเลยเรียกตรงนี้ว่าวัณโรคระยะแฝงนะครับ ส่วนถ้าเมื่อไหร่เรามีภูมิคุ้มกันตกลงนะครับหรือว่า เชื้อเนี่ยมันก็สามารถกระจายออกมาได้สามารถแบ่งตัวเพิ่มขึ้นได้สู้กับภูมิต้านทานเรานะแล้วก็อาจจะไปทางกระแสเลือดได้นะครับอาจจะไปอวัยวะอื่นๆหรือไปติดเชื้อในปอดบริเวณส่วนบนปอดของเราเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นวัณโรคระยะลุกลามนะครับอันนี้เกิดขึ้นได้นะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็จะมีอาการของวัณโรคเกิดขึ้นเช่นไข้ไอเหนื่อยเสมหะเป็นต้นอย่างนี้นะครับเสมหะเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูง่ายๆว่าวัณโรคระยะแฝงกับวัณโรคระยะลุกลามมันต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกก็คือระยะแฝงเนี่ยมีเชื้อน้อยใช่ไหมครับมันไม่ลุกลามเนอะเพราะมันอยู่มันมีภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจัดการมันอยู่แต่ถ้าเป็นระยะลุกลามเนี่ยเชื้อมันจะเยอะนะครับมีการลุกลามของโรคเกิดขึ้นนะ แล้วก็ระยะวัณโรคแฝงเนี่ยระยะแฝงเนี่ยไม่แพร่เชื้อนะครับแต่ถ้าระยะลุกลามเนี่ยแพร่เชื้อได้นะครับ ระยะแฝงไม่มีอาการ ระยะลุกลามมีอาการนะครับ ระยะแฝงภาพถ่ายรังสีเนี่ยปกติแต่ถ้าระยะลุกลามภาพถ่ายรังสีมักจะผิดปกตินะครับ การตรวจเสมหะระยะแฝงจะตรวจไม่เจอเชื้อนะครับเนี่ยที่ระยะลุกลามเนี่ยตรวจเสมหะจะเจอเชื้อนะครับ ระยะแฝงไม่ต้องแยกตัวไม่ต้องแยกตัวก็คือใช้ชีวิตปกติในขณะที่ระยะลุกลามต้องรักษาโรคก่อนสักระยะหนึ่งต้องแยกตัวนะครับประมาณ2สัปดาห์นะ ซึ่งระยะแฝงเราจะไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้ป่วยวัณโรคแต่ถ้าระยะลุกลามเนี่ยเราจะ แยกเป็นผู้ป่วยวัณโรคนะครับอันนี้ต้องแยกตัวออกมานะอันนี้คือความแตกต่างกันของสองอันนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูแผนภูมิกันสมมติเราไปสัมผัสผู้ป่วยวัณโรคมา คำว่าสัมผัสเนี่ยมันมีนิยามการสัมผัสอยู่นะเหมือนผู้ป่วยโควิดมันก็มีนิยามการสัมผัสใช่ไหมครับสำหรับวัณโรคคืออย่างน้อยต้องเป็น8ชั่วโมงต่อวันหรือ120ชั่วโมงต่อเดือนอันนี้เราเรียกว่าเป็นการสัมผัสใกล้ชิดนะครับที่มีโอกาสเป็นวัณโรคได้คือ8ชั่วโมงต่อวัน120ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ ซึ่ง พอเราสัมผัสโรคแล้วเนี่ยจะมี 70-90% เลยนะครับไม่ติดเชื้อเพราะภูมิเราแข็งแรงใช่ไหมครับก็ทำลายเชื้อทิ้งไปถ้าเชื้อมันมาน้อยๆก็ทำลายทิ้งไป แต่จะมีประมาณ 10-30% ที่เม็ดเลือดขาว กำจัดวัณโรคไม่ได้เกิดการติดเชื้อที่ผมบอกตอนแรกเนาะกำจัดไม่ได้พอกำจัดไม่ได้เกิดอะไรขึ้น 90% เนี่ยไม่ป่วยเป็นวัณโรคมันก็เป็นวัณโรคระยะแฝงตัวไปอย่างนั้นนะไม่เกิดโรคอะไรนะครับแต่จะมีประมาณ 10% นะที่จะป่วยเป็นวัณโรคเกิดขึ้นโดยประมาณ 5% จะป่วยเป็นวัณโรคใน2ปีแรก ส่วนอีก 5% ที่เหลือก็จะป่วยหลังจาก2ปีนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราป่วยเป็นวัณโรคนะครับ ไม่รักษา มีประมาณ 50% ที่เสียชีวิตใน5ปีหมายความว่าถ้ามี10คนเป็นวัณโรคเดินมาหาหมอแล้วไม่ยอมรับการรักษานะผ่านไป5ปีจะเหลือแค่5คนเท่านั้นเองจาก10คนนะครับเพราะว่าเสียชีวิตไป โดยสรุปแล้วก็คือถ้าเราสัมผัสผู้ป่วยวัณโรคนะมีโอกาส 10-30% ที่จะติดเชื้อเนาะแล้วในแยกออกมาอีก 90% ก็จะเป็นวัณโรคระยะแฝงในขณะที่ 10% ถึงค่อยมาเกิดอาการอีกทีนึงครึ่งหนึ่งเกิดก่อน5ปีอีกครึ่งหนึ่งเกิดหลัง5ปีไม่เกิดครึ่งหนึ่งเกิดก่อน2ปีอีกครึ่งหนึ่งเกิดหลัง2ปีไปนะครับแต่กลุ่มนี้รักษาได้นะถ้าเรารักษาแต่ถ้าไม่รักษาครึ่งหนึ่งก็จะเสียชีวิตใน5ปีนะครับ โดยสรุปแล้ววัณโรคเนี่ยมันก็จะมีวัณโรคระยะแฝงและวัณโรคระยะลุกลามนะครับระยะแฝงเนี่ยไม่มีอาการไม่ต้องแยกตัวถ้าเป็นระยะลุกลามมีอาการต้องแยกตัวนะครับแล้วก็ถ้าไม่รักษา5ปีจะเสียชีวิตประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้คลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ